ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้ผมมาเล่น Gta V อ่าในเรคุณซิตี้โรเพนะฮะ แป๊บหนึ่งนะ ผมขอเอาไอ้นี่ลง อ่า อะไรวะ ลิงก์ Steam ลงไอ้นี่แป๊บ ขอด แม่งภาพ ภาพเบลอเลยไอ้เหี้ย อืม ไม่ดิ ไม่ใช่อันนี้ ไม่ใช่อันนี้ แป๊บนึง ผิดอัน ที่ไหนวะ หาแป๊บ ไอ้เชี่ยเนี่ยมันต้อง อืม ขอแก้แป๊บนึงนะ จะเปิดบัญชีสาธารณะโอเคแป๊บ มันมีของเก่ามันมันไอ้นั่นบั๊กอยู่เว้ยทุกคน ขอแก้แป๊บ นี่ ต้องอันนี้ ยินเหมยฮีโก้กูเนาะ นี่ ยินเหมยฮีโก้กูเนาะ โอเคถือถือว่าไม่แหลก ยังได้อยู่ ยังไหวอยู่ทุกคน ขอทำการออกอ่า ของที่มันไม่จำเป็นก่อนแล้วกัน เลยตรงนี้ก็สตาร์ทจังวะ แป๊บนึงนะ โอเค ตอนนี้ในประเทศมีทั้งหมดอยู่ห้าคนนะทุกคน ที่จะลองมาเล่นดูก็มาได้นะฮะ สอบไวลิส แป๊บนึงเคลียร์หาเกมไม่เจอเจอละ กี้แม่งพับหน้าจอไงทุกคน ลืมไปเคลียร์ทางนี้ออกไม่ได้ เดี๋ยวผมต้องไปกินอาหารที่อีโซนิกนะนะ อาหารกับน้ำ ไป ดีคนดูสองคนด้วยนะครับผม สวัสดีครับ เอ้ยเหมือนแชทสดน่าจะไม่ขึ้นมั้งทุกคน ไม่เป็นไร แชทไม่ขึ้นไม่เป็นไร นี่ผมลอง stream ไปไงว่าเผื่อจะ แบบเออ มันจะกระตุกไหมอะไรไหม ถ้าไม่กระตุกก็จะได้ stream ต่อยาวๆเลย เบิกรถแป๊บ รอบนี้ก็อย่างที่บอกไปมันเป็นอ่า serious roleplay นะครับผม คือเราต้องทำตามชีวิตจริงของเราทุกอย่างเลย อย่าแบบอืมยังไงอะคืออย่าทำเกินจริงอะ แต่ถ้าอยากรู้แบบอะไรเพิ่มเติมมาดูใน Discord ได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Dis มาให้ เอ๊ะว่าแต่ผมเอาลิงก์ดิสไว้ไหนวะ หาไม่เจอช่างฮะ เดี๋ยวค่อยเอาให้นะผม มันอยู่ไหนวะ หาแบบ เจอละเจอละเจอละอ่ะ ดิสผมใครอยากเข้ามาเล่นก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้นะทุกคน โอเค เดี๋ยวผมจะไปขุดเหมืองครับผม หลังจากเมื่อกี้ที่ โดนตำรวจจับไป ที่นี่นมวัว อ่าผมต้องไปรับคนด้วยคือคนดีเกินอ่ะ เอ่อ นี่ไง ต้นนมวัวแม่งไกลไว้เหี้ย ที่บันนี่นี่หว่า เชี่ยกระตุก กระป๋อซิ่งมาแล้วทุกคน แต่เข้าเซิร์ฟมามันรายละเอียดเออเดี๋ยวอย่างที่ผมบอกไปเดี๋ยวอธิบายอีกทีแล้วกัน คือจะอธิบายไปด้วยขี่รถไปด้วยแล้วกันนะทุกคน ก็คือรายละเอียดของเซิร์ฟนี้คร่าวๆนะฮะคืออาชีพมีหลากหลายครับผม แล้วก็อ่า มัน เข้าเซิร์ฟมาให้เงิน กี่พันไม่รู้ผมจำไม่ได้ แล้วก็อ่าแจกรถฟรีคันหนึ่งคือกระป๋อแดงครับผม ไอ้คันแท้ แล้วก็อ่า ของแต่งตัวในเสื้อผ้าอะไรเยอะนะครับผม ระบบคราฟอาวุธอะไรเอ่ยตู้เซฟอะไรเอ่ยก็มีนะฮะ วอร์โซนก็มีชิงธงก็มีนี่คือระบบคร่าวๆนะฮะ เออแล้วก็มีระบบกดชิปเพื่อดีฟนะฮะ เงี้ย จะเก็บตังค์แต่งกระเป๋าแดงทุกคน ระบบต่างๆก็ลองมาลองมาเล่นกันดูครับผมเซิร์ฟนี้เซิร์ฟเปิดใหม่ครับผม โอเคถ้าผมขับรถไปเงียบอย่าอย่าสงสัยนะทุกคน จะตั้งใจขับรถอยู่อย่าอย่าอย่าถามแล้วกันเงียบทำไมอะไรเงี้ย สวัสดีคนดูสามคนนะครับผม รถแม่งแรงเกินเดี๋ยวผมว่าจะปล้นรถบอทขับนะเนี่ย เอาไปเหมืองแล้วกัน น่าจะมีคนไปอะขี้เกียจเกียจไปอยู่ ตอนนี้มีคนในประเทศมีทั้งหมดหกคนแล้วนะ อ่าในโลของผมตอนนี้ก็คือ คือชื่อโจครับผมโลของผมนะ ถ้าใน ซี โอ ซี ก็ชื่อมอสนั่นแหละ น้ำมันจะหมดด้วยประเด็น โอเค ใครที่อยากมาเล่นจริงๆนะอันนี้ผมบอกเลยเซิร์ฟนี้แนะนำครับผม มันก็แบบนานๆทีมันจะมีแบบแก๊งตีกันนะครับผม ผมโคตรตอนนั้นผมไปดูแม่งโคตรมันเลย แต่ไม่ได้ดูเซิร์ฟนี้นะครับผมมันเป็นอีกเซิร์ฟหนึ่งแก๊งมันตีกัน ผมก็เลยมาลองมาเล่นประเทศที่แบบอ่า เขาให้นั่นกันแล้วเพิ่งก่อ อ่าเพิ่งเพิ่งเพิ่งเปิดอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงใช้อีเตอร์ก่อน โอเค ล็อกรถแป๊บ อ่าระบบระบบทำงานขุดเหมืองก็ขุดหินตรงนี้อ่าไปซื้อที่อีเตอร์ที่ร้านค้าแล้วก็มาขุดหินนะฮะกดใช้เทมก่อน แล้วก็มาโผล่ตรงเนี้ย แม่งโคตรเจ๋งเลยเว้ยทุกคน สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผมสวัสดีครับ ใครที่อยากเล่นก็เข้ามาเล่นได้นะทุกคนแต่สอบ whitelist อันนี้ ผมบอกไว้ก่อนอันนี้สอบ whitelist เอ้ย คือคนที่อ่าลง whitelist นะฮะมันจะมีอ่า ผมอ่าเดี๋ยวแป๊บนึงเลยผมขอเดี๋ยวอธิบายแป๊บนึงนะ ขอนี่ก่อน เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน
ฉันเป็นเขาคน
แป๊บนึงนะทุกคน โอเคมาละ สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะฮะ stream โอ้ได้เพชรด้วยผม stream เรื่อยๆนะวันนี้ จี ที เอ อ่ะ คือ มันก็ถามว่าอ่า ทำไมผมถึงมาเล่น จี ที เอ มันก็มีหลายอย่างฮะ คือที่ผมเล่นก็คือ เซิร์ฟมันแนวซีเรียสอะทุกคนแล้วผมชอบไงเซิร์ฟแนวซีเรียสอะ ได้เพชรอีกแล้ว แนวซีเรียสมันดีอย่างหนึ่งนะทุกคนสำหรับผมนะ คือมันเล่นตาม role ตัวเองอะ นั่นแหละมันหนุกนะเหมือนเล่นชีวิตจริงๆอะทุกคน ได้เพชรจะสิบก้อนแล้ว โอเคโอเค มันอ่าผมตอนนี้ ก็ทำงานขุดเหมืองนะทุกคน เก็บตังค์ซื้อออฟรถรถอะ มันรถทำงานอะไรเงี้ยที่มันขนของได้เยอะๆอ่าได้เพชรอีกแล้วสวย ตลาดโลกก็มันก็มีนะฮะราคาเพชรขึ้นอีกแล้วทุกคน เป็นพันสี่แล้วนะ โอ้เชี่ย โอเค ซึ่งเซิร์ฟเนี้ยอยากทัวร์แบบ เยอะๆนะแต่เดี๋ยวเอาไว้ก่อน มันมีเยอะเกินจนแบบไม่รู้จะเลือกไปไหนเลยเดี๋ยวขอทัวร์ รอให้ได้รถเยอะๆก่อนแล้วจะทำคลิปทัวร์นะทุกคน นี่มา live stream เพราะขี้เกียจตัดคลิปแบบเมื่อย คนที่ได้อยู่ก็ฝากกด อ่าไลค์ด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย และ subscribe ด้วยนะครับ โอเคทุกคน เมื่อกี้ผมเลื่อนอ่านอ่านดิสที่เขาคุยกันในดิสไงคุยนอกนอกเกมอะ โอ ซี อะ ไม่เกี่ยวกับเกม มันถามว่าเกี่ยวไหมมันก็เกี่ยวได้นิดนิดหน่อยหน่อยนะทุกคน ในทางที่ดีเราอย่าเอา โอ ซี มาเกี่ยวเลย เอ้ย ไอ ซี มาเกี่ยวเลยดีกว่าทุกคน แต่ผมว่าพอมันได้อ่า ไอ้พวก Metal Scrap กับอ่า เนี่ยเหล็กทองเนี้ยเยอะๆผมว่าผมจะไปค้าบัตรดำดังนั้นค้าบัตรดำแล้วแม่งตีไม่ติดสองรอบเลยทุกคน เราต้องแบบมาฟาร์มมันละ ผมว่าฟาร์มมันดีสุดละ สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผมสวัสดีครับ ง่วงเหมือนกันนั่นเนี่ย โอเค เฉีย ผมอยู่ดีๆสักพักเงียบคืออาจจะไปหาของกินก็ได้นะทุกคนจะตกใจ ก็จะตกใจอะครับน้องๆ ใครที่อยากเล่นตอนนี้ก็เซิร์ฟเปิดให้สอบ whitelist อยู่นะทุกคน เมื่อกี้มันได้แล้วบ้างวะ หน้ากากออกซิเจน อ๋อ อืม อืม อย่างนี้นี่เอง เดี๋ยวค่อยไปซื้อหน้ากากออกซิเจนใหม่ก็ได้ไม่เป็นไร โอเค เมื่อกี้ผมไปนั่นมา มาละมาละ กลับมาแล้วเมื่อกี้ผมไปนั่นมาที่บอกว่าเมื่อกี้เมื่อกี้เธอพูดอะไรลืมไปแล้วไปไอ้นั่นมาเอาของ ของกิน เอ๋หาของกินแล้วตอนเนี้ย เราก็ขุดเหมืองไปเรื่อยๆชีพของเราคือขุดเหมือง ผมรอแบบให้มันได้อาวุธก่อนผมจะไป ตีกับคนอื่น แต่เราต้องซื้อรถซื้ออะไร เอาเยอะๆก่อนเราต้องทำงานหาเงินกันก่อน โอเค เดี๋ยวไปเอาน้ำแป๊บหนึ่งทุกคน กลับมาแล้วกลับมาแล้ว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะทุกคนขอตั้งค่า stream ก่อน โอเคโอเคโอเค ผมว่าเซิร์ฟเนี้ยมันก็หนุกนะ มันอยู่ที่เซิร์ฟไหนที่คุณไปเล่นแล้วคุณบอกไม่หนุกอ่ะ อาจจะเป็นพฤติกรรมของคุณหรือเปล่าฮะ แป๊บนึง ตัดจอดับ ของกินที่ผมไปเอามาคือทุเรียนด้วย ผมรู้ใครๆก็ชอบทุเรียน แต่ผมยังชอบเลย เฉียละ